วันนี้เราอยู่กันที่สถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการกันครับ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ นอกจากนี้บางปูยังถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวดูนกที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยเฉพาะนกนางนวลที่อพยพหนีหนาวจากไซบีเรียมาในช่วงฤดูหนาวนะครับ โดยมีนก จำนวนไม่น้อยกว่า 5,000 ตัวในแต่ละปีเลยนะครับ มาครับก่อนที่เราจะให้อาหารนก เราก็ต้องไปซื้ออาหารนกกันก่อน เนี่ยครับเป็นบรรยากาศที่เราเข้ามาด้านในของสถานตากอากาศบางปูนะครับ ผมนั่งรถของเจ้าหน้าที่ จากลานจอดรถเข้ามาด้านในนะครับ เนี่ยครับมีแผงขายของเต็มไปหมดเลย มีทั้งของกิน ของมนุษย์แล้วก็ของกินของนกนะครับ เนี่ยครับนกที่นี่จะกินหนังไก่ทอดนะครับ ถ้าเป็นแก้วจะแก้วละ20 บาท ถ้าเป็นจานจะเป็นจานละ50 บาท นกนี่ชอบกินหนังไก่ทอดเหมือนผมเลยครับ <laughs> เนี่ยฮะเราก็ซื้อแบบแก้วไปนะครับ20 บาท เพราะว่าแตงเพิ่งจะให้อาหารนกครั้งแรกนะครับ มาทดลองก่อน ไปครับ เราไปเดินหามุมให้อาหารนกกัน เนี่ยนะครับ คนก็มาเที่ยวมาชมนกกันเป็นจำนวนมากเลย ถ้าใครจะมาที่สถานตากอากาศบางปูเนี่ยผมแนะนำนะครับให้มาช่วงประมาณ4 โมงเย็นนะครับ เพราะว่าแดดจะร่มมันเดินง่ายเดินสบายนะครับ ไม่ร้อนด้วย ระหว่างนี้ที่เรากำลังหาจุดให้อาหารนกก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ รอบๆไปก่อนนะครับ
เออกลัว
มาครับเพื่อนๆ เรามาดูอาการของคนที่เพิ่งให้อาหารนกครั้งแรกกันครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแตงไม่เคยให้อาหารสัตว์เลยนะครับ
โยน
เดี๋ยวครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกเลยของเขาเลย
ใช่ป่ะ
อ๋อแล้วมันก็จะมาใกล้ๆเรา
เออนั่นแหละ
เธอฉัน
เกรงเกรง อ่ะโยนที่นะคนนกลอยอยู่
ทำไมฉันเหมือนหัวไก่เลยพี่เอวะ
น่าเห็นป่ะสุดยอด โอ้โห
ขี้นกก็คือโดนไหม
อ่ะโยน
ฉลาดนะ แต่มันไม่ค่อยก้าวเรา เอายัง
อ่ะโยนเลย นี่
ไอ้เชี่ยมันไม่เหลืออะไรแล้วเบฟ
หมดแล้วเหรอนั่นนะเออ
ไม่กลัว มันเป็นอันมันเหลือสเปซหนูยังไม่ห่วงไม่เอา
หน่อยเดียวหน่อยเดียวอ่ะนั่นแหละแค่นั้นแหละ ห่วงสิ นี่เห็นป่ะ <laughs> แค่นี้แหละ
แต่มันก็ไม่ทำร้ายหรอกแต่แค่เรากลัว
เออเอา
เวฟเอายัง อ้าวไม่มีใครกินเลยอะ ไม่เวฟ
เอามาเอามาเอามา
อ่ะเวฟมาถ่ายอ่ะ
พาอยู่
เออ
มาแล้ว มาไหม
พอแล้ว
<laughs>
โยนแล้ว
โอ้โห
โอ้โหไอตัวนั้นเทพมากแล้วใหญ่ด้วยนะ
ก็ใช่ไงก็พี่บอกมันสนุกตรงนี้แหละคนเข้ามาก็ชอบตรงนี้แหละ
อ๋อ ตัวนี้เอามา มีไหม
ยังมีอีกหนึ่งบรรยากาศของบางปูที่สวยงามคือช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้านะครับ มันจะมีภาพพร้อมฝูงนกที่บินหยอกล้อแสงอาทิตย์ เป็นภาพที่อบอุ่นและก็สวยงามมาก วันหยุดนี้มาเที่ยวที่บางปูเดินกินลมชมฝูงนกใกล้กรุงกันนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย